ครับผม บ่แม่นนี่บ่กด
ครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวผมรอมาหนึ่งเนาะ
อ๋อเอา ซื้อข้าวเหนียวหมูไอ้ยข้าวเหนียวไก่ทอด
โอ้พี่สวัสดีครับ
แล้ว
ครับผม
ผม
สวัสดีครับแล้วก็ขนมมา
ว้าวอัน้นี้พี่จะกลับมีป่ะครับนี่
โอ
เนี่ยพี่อยู่ในซอยนี่พี่อยู่ออกทะลุนี่ก็ถึงบ้านแล้ว
อ๋อนี่บ่
ครับ
ทะเลาะไอ้ซอยนี่ติ
ในซอยมันทางออกข้างหลังได้
โอ้ก็ยังเพิ่นว่าคันมีหม้องอาบน้ำมาอาบอยู่บ้านเพิ่นได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
มาอาบได้อาบบ้านพี่ได้สมมติว่ามาเล่นแถวนี้เด้
อ๋อ
ครับครับครับผมสิได้มาดูอยู่
เออ เออ
แถวเนี้ย
ถ่ายรูปให้พี่เนี่ย
ครับโอเคครับ
คุยก็พอล้อมอยู่เมื่อกี้นี่ว่าเอ้าต่อไปหากดไปว่า
อ่า
บ่หลับติ
สงสัยรับหรือมั้ง เพราะว่าสงสัยมันหลับ
หลับมานำทางครับเมื่อย
หนึ่ง
ก็ส่งรูปให้อ้ายได้
สอง สาม
แต่ก่อนเห็น ไล่สดก็ไอ้นิดบ่เป็นบ่
แม่นครับ
อยู่ภูเรือบ่
แม่นครับเฮ็ดข่าว
ไอ้อยู่ไอ้ ด้านซ้าย
ไอ้ด้านซ้ายบ่
ด้านซ้าย
อ๋อ
อืมครับครับครับ
คีตะโกนนะ คนเมืองพี
FC มาหาน้องกดนะครับผม
แฟนอ้ายอยู่ด้านซ้ายอ้ายก็เลยเป็นคนด้าน้ซ้าย
โอ ครับครับผม
อ๋อ
จริงๆพี่เป็นคนโคราช
อ๋อเป็นคนโคราช
แต่ว่าไอ้แฟนอยู่ด้านซ้ายก็เลย ไปทำปลูกไอ้แมคคาเดเมียปลูก
อ๋ออยู่หั้นติ
ไอ้ยางไว้ที่นั่นเออก็เลยไปบ่อย
ครับ บัดนี้อั่นอยู่อั่นกรุงเทพนี่ก็แม่นอั่นมาร้องเพลงชนกันกับพี่นิดติ
แต่ก่อนอยู่ร้านอาหารอีสานเถิดเทิงเดี๋ยวนี้มันปิดไปแล้วเนาะเฮ็ดคอนโดตอนนี้มันก็
อ๋อ
นักร้องก็ไปอีสานลำเพลินหมดแล้ว
อ๋อ
ตะกี้นะ
อืม
ครับผม
เออแต่ก่อนถ้าขึ้นบ้านใหม่อ้ายก็ไอ้นิดก็ไอ้หนึ่งอะไรมา
อ๋อ
หนึ่งพลานชัยนะ
ครับครับผม
เปิดพี่เปิดร้านอาหารอยู่สายห้าก็ไอ้นิดไป เปิดคอนเสิร์ตให้ฉลองให้
อ๋อ
ก็กะว่าเอออีได้เจอกันอีกก็เลยบ่ได้เจอซ้ำ
บ่ได้เจอซ้ำติครับ
เออ
ทีนี้เราก็อันนี้ลูกสาวเลาก็อยู่พู้นล่ะ
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยพวกผมสิไปแต่งหน้าเดี๋ยว
เออไปแต่ง
เจอกันมื้อแลงเด้อครับมาเด้อ
มาอยู่เดี๋ยวมาอยู่เออโอเค
มื้อแลง ครับครับผมครับโอเคครับ
ขอบคุณ
คร
ไว้เจอกั
ครับ
ับ
นหน้า
ขอบคุณครับผม
ครับผม
เวที
ครับผม
ครับผม
พี่เสร็จซีมอนอยู่แถวนั้นแหละเมาอยู่นั่นแหละ
ครับครับ <laughs> ครับ
ส่งรูปให้พี่ไอ้ดาด้า
ครับครับครับผมได้ครับผม
ครับผมใช้ได้หยังแน่นี่โอ
ขนมกับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ
้
เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอีกหนึ่งคนนะครับ
ป๊าดโธ่ อ๋อมีอีกว่ะ
ซึ่งเพิ่นทักมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อกับ KFC มา
ป๊าด
แต่ยังบ่รู้ กินด้วยกันนี่แหละ
ใช่ๆเราก็เอาจะเอาไปแบ่งกันกินนะครับผม
ไปแบ่งกัน
ปึ๊บ พู้นน่ะเอ้ย กดรังสิมัน
สรุปผมก่อน
สุดยอดครับ
อยู่ไหนเนี่ย
มาพี่มาพี่บังรถเพิ่น
อยู่ไหน โอเคครับ
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าเดี๋ยวไปให้อยู่เต็นท์
ฮะเดี๋ยวสิเอาให้อยู่เต็นท์อ๋อคันซั้นพาอ้ายไปอันนี้ก่อน
เดี๋ยวจะไปให้อยู่เต็นท์ โอเค โอเคครับครับโอเคครับแล้วเจอกันครับผม
สวัสดีครับผม เดี๋ยวอ้ายสิไปเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่
ไปเข้า
พออันนี้
ลงหยังก็ ลงยิ้มแม่นบ่
ฮะ
เดี๋ยวชื่อลงยิ้มแม่นบ่
สยามโอ้อั่นไอ้อำเภอยิ้ม
เงาะ
อำเภอยิ้ม
เงาะคือห่างเหินอ้ายเนี่ยเงาะ เขาต้องมีเรื่องเคลียร์กันมานี่เด้ มานี่ พี่น้องเอ้ย ลงมาโหลดไปงาน มากันนี่ล่ะ
หาบ่ได้เด้พระเอกเด้นี่
ว่าบ่ได้เด้เพิ่นได้หมื่นซับเพิ่นได้หมื่นซับเหรอ เป็นจังไดเป็นจังไดมาจังไดคือได้มาเป็นครับ
อา ไดมอนด์พี่ไดมอนด์สวัสดีครับโอ
มันเป็นจังไดมาจังได๊
ย
คือห่างเหินอ้ายคักแท้
กินข้าวแล้วบ่
นั่งเลยอ้าย FC เพิ่นเอาของมาฝาก
ยังเลยนะครับนี่
โอ้
เดี๋ยวอ้ายกินอันนี้บ่
ครับผมกินพวกเขาเลยอ่ะ
โอ้ครับผม สวัสดีไปแต่งหน้า
จะไปตั้งหนากันนะครับ
ไปห่างเหินผู้อ้ายครับไปเลย
เออ ไปเลย
ไป
ไปโลด
มาขอมาถอน
ไปโลด <laughs> ไป
บ่ได้
ไปอำเภอเรา
ไปอยู่บ่ อำเภอจังไดเดี๋ยวนี้คือว่าลงยิม
จากอำเภอยิ้ม มันเฮ็ดอยู่ในนี่ได้
เอาเงินมานำบ่นี่
เอามาเฮ็ดหยัง
200เด้
บ่ได้เอามา
ข้อยก็บ่มีมันได้บัตรบ่ได้
เอาบ่
จังเฮ็ดมื้ออื่นมา
โอ้ยเนาะ
แต่ว่ามีเงิน
ไปอันนี้ก็ได้ตั่วเรา นี่
ครับ กำลังเดินไปหลังเวทีนะครับ
180 บาทนะครับวันนี้180 บาท นี่ครับผม สแกน QR code ได้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเบิ่งรูปเจ้าของก่อน ใส่ล่ะกด ใส่มาเบิ่งรูปเจ้าของก่อน อยู่ไสน้อ <laughs> อยู่ไสน้อ
เอาพี่น้องไทยมาใส่
เอ้ย อยู่ไส ใส่กดละ
ใส่รูปผม
กดรังสิมันอยู่ไส
แม่มันคือหน้าเลี้ยวหน้าตัวเอ
เอ้
ยหน้าสีดโบท็อกไปแม่ตัวนี้
อ <laughs> นี่เด้
บ่ ไม่เห็นนี่ขึ้น
อันนี้ไผนี่
โอ้ยสีชมพูอองตองอยู่
เอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยนี่
เอาใส่พระเอกฟุกอยู่ใส่เอา
เดี๋ยวให้เห็นเบิดทุกคนก่อนนี่
เออนี่
นี่
อันนี้พี่ขวัญพี่เปียวพี่อาจู
ไอ้อาจู อยู่ไส
อันพี่สั้นครับ
เออ นี่ผมอยู่พี่
คือจะคนขาดสติไม่อยู่ในโปสเตอร์แล้วครับพี่น้องเจ้าเบิ้งรวด
นี่
เออกินยังไงพวก
แบบไหน
ต้องหาพ่ออำนวยแล้ว
ต้องบอกว่า
พ่ออำนวยเป็นคนจัดการนะ
เออ เปลี่ยนรูปเดี๋ยวว่าพ่อ
เขากับไข่เนี่ยอยู่แล้วต้องมึงเจ้าของ
โหไปเบิ่งจานเบนก่อน หาอาจารย์เบนก่อน เอ้ย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับจานเบนครับ สวัสดีครับเอ้ย
ได้ไปยังไง
เพลงไหนเนาะคุณน่ะ
อันนี้เฮ็ดสิ้นดับไฟพวกอยู่
ฮะเฮ้ยเฮ้ย ดับในชีวิตไอ้ดับไปเด้
จัดระเบียบใหม่อยู่
จัดระเบียบใหม่พร้อมบ่ เปิด ของแขวอีดีครับ ปกติเคยเรียนเครื่องใหญ่กว่านี้แม่นบ่ครับจานเบน
มันก็เคยเล่นเบิร์ดละมันคือกันมันใหญ่ซื่อ
โอ้จอมใหญ่สิ
ๆคำสั่งคือกัน
โอ้คำสั่งคือกัน
จอมีสองจอไง
อ่า
ตัวเก่ามันอยู่ซ้ำนี้
ยากบ่ยากบ่
ยาก
ยากบ่เป็นภาษาอังกฤษ พี่ครับสวัสดีครับ
ภาษาอังกฤษไงกว่าภาษาไทย
แม่น ภาษาไทยสิบ่ฮู้เรื่องปานใด อันนี้ลายมือจานเบนบ่เนี่ยแม่นบ่นี่
บ่
แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
ไว้
ว่า
พี่ได้มือผม
เด้ ลายมือจานเบนบ่เนี่ย โอ้ย
บริตั้ง
อ้อนจานเป็นยังคือมึงมีอยู่ มันร่วมบ่
เขาบ้านเสียบสายมาเลย ยังพันในคอนโทรลกัน
เลยมาเฮ็ดไว้ หวดนี่ มีหวดหยุด มีหวดสโตบ
มืออื่นไงหยุดไง
โอ้
มือนี้มืออื่นหยุด
เอาบ่
ไปเข้าหาแต่งหน้าแต่งตาได้มันไอ้
เอ้ย
เดี๋ยวสิยามมาเล่นไหม
ครับผมจานเบนครับโอ้ย
โอเคครับโอเคมัน
สุดยอดครับ
ฟังได้ไอ้เด้อ
ครับผม พอประมาณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ